สบ,บายดีพ่อแม่เพื่อนเพื่อนพี่น้องมื้อนี้ข้าพเจ้าก็มาเที่ยวป่าเอามันกอมาสอบฟองหนูไหวใส่เอามันกอมาอ้อยเนอะเอามาออย คือจะมีตัวในเลยเห็นฟองมันมาในเกียงเกียงป่านเหาปัดเนาะอันนี้มันมันกอเลยมันกอ่อข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าก็จะใส่อ้อยใส่บนนี้อีกบอนหนึ่งเนาะแล้วจังจิงจไปซอกอ้อยใส่อีกบอนใหม่ nhi đứa bón này kiếng kiếng nào bón này nữa kiếng thế kiếng à bón mัน ma đó nè nó vải ma đó kiếng thế kiếng à bưng mัน co hầu bưng ừ, ý, bọn mày xay, bọn mày đó hứ nhang lại vô mัน co nhang lại vô, Phải xâu ít bón mai xây rồi bón mai ỏi đó บอนที่ข้าพเจ้าอ่อยก่อนก็คือบอนนี้เนาะแต่บัดน,นี้ข้าพเจ้าก็มาอ่อยอีกบอนหนึ่งอยู่ลุ่มอีกน้อยหนึ่งลงไปลุ่มน้อยหนึ่งบอนอันเมื่อกี้ใส่เนอะเมื่อกี้อ่อยเนอะโอ้บิ่งนี่สูงคือจะมีต้นไนต์ตัวตัวหอกมาเนี่ยหนูว่ายนี่ก็คือจะมีนะ หนูวายกับตัวหนูแดงหนูน้อยฮันคือสิมิหลายเกียงเกียงเด้อนี่ก็ปานปานหูปัดปานหูกวดนี่เนาะใส่มันกอหลายๆแนี่นี่อีกสี่ห้ามื้อต่อหน้านี่ข้าพเจ้าก็จิตกลับมาเบิ่งเด้อว,ว่าสิมีตัวในบ่ตัวหนูวายกินลืมบ่มี นี่พวกเขาเบิ่งอยู่แต่ลำบอนนี่นะพวกเกียงเกียงอยูนะ่แถวนี้นี่มันก็มีใกล้ป้าหลายเด้อก็มีใกล้ป้าเด้ยอันนี้ก็คือต้นหนูอัน,นะมา แถวนี้บอบสันก็จีแมนตกใกล้มาเคียอะไรเนาะแถวนี้นะแต่ว่าเบื้องนี้บอสแม่นใกล้เคียนะนี่นะแม่นฟองตัวหนูเนาะฟองตัวหนูไหวเนี่นี่เกี้ยงเกียงยังมาใหม่เลยบอสแม่นเกาได้นี่ไม่ใหม่อีกสี่ห้ามือต่อหน้านี่ค่อยจะมาเบื้องเนื้อ คณะมาบิง้งคณะมันกินก่อจะได้ออกกลับมาห้างใส่เนาะเอากลับมาห้างแล้วก็เอาหน้ามายิงเนอะเพราะว่าเขาเจ้าบอกเขาเจ้าบอกให้ยิงปืนเนาะเนอะมันลุ่มนี่แหละบ่อนเขาอ้อ,อยนะเขาอ้อ,อยมันกองเป็นกองอยู่ลุ่มนี้ โอ้บิ่งนี่คือคือซิมีตัวหนูไหวแล้วก็คือซิมีตัวในมากินเด้อนี่นะเมื่อใดข้าพเจ้ามาเบิ่งนี้ข,ข้าพเจ้าก็จะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้บรรดาพ่อแม่อายเอื้อยน้องได้เบิ่งเด้อว,ว่ามันซสกกินหรือบ่กกินเนาะ บ่งนี่คือจะมีในแน่นอนอนัดต้องมีเด้ะแถวนี้นี่ปีกายนี่มาก็ตัวในก็ฮ้องหลายล้าอยู่แถวนี้นี่แหละเอาพบกันไหมเด้ะพี่น้องเลย